รู้หรือไม่การเป็นแชมป์โลก WWE นั้นไม่ง่ายและหลายคนไม่อยากเป็นด้วยซ้ำ โดยเบื้องหน้าแล้วนะครับนักมวยปล้ำทุกคนเนี่ยล้วนต้องการจะเป็นแชมป์โลก WWE อยู่แล้วนะครับผมแต่ถ้าว่าเบื้องหลังเนี่ยครับกลับตรงกันข้ามก็ว่าได้นะฮะเพราะว่าการเป็นแชมป์โลกเนี่ยมันต้องแลกด้วยหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในชีวิตเลยนะครับมาร์คเฮนรี่นะครับสุดยอดตำนานมวยปล้ำผู้แข็งแกร่งที่สุดในโลกอีกคนหนึ่งนะครับได้เคยเล่าว่าในตอนที่ผมเนี่ยได้ชิงแชมป์โลกกับจอห์นซีนาเนี่ยผมแพ้เขาใช่ไหมซึ่งครั้งนั้นเนี่ยผู้คนโกรธ WWE มากนะที่ไม่ให้ผมได้เป็นแชมป์โลกเส้นนั้นในตอนนั้นเนี่ยผมเนี่ยอยากจะบอกว่าอย่าไปโกรธ WWE เลยครับเพราะผมเนี่ยแหละไม่อยากจะแบกเข็มขัดเส้นนั้นเองและไม่อยากจะได้รับแรงกดดันผมไม่สามารถแบกรับสมาคมนี้ได้เพราะร่างกายของผมเนี่ยมันทำไม่ได้แล้วแม้ผมจะได้ชื่อว่าเป็นชายที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกก็ตามแต่ผมเนี่ยไม่สามารถแบกรับสมาคมนี้ไว้ได้เมื่อเป็นแชมป์เส้นนั้นมันหนักหน่วงเกินไปมันต้องเดินทางไม่หยุดมันต้องโปรโมทมันต้องขึ้นเวทีมันต้องขึ้นปล้ำตลอดเวลาต้องทำสิ่งต่างๆเยอะแยะผมเนี่ยทำแบบนั้นไม่ได้และเป็นผมเองที่ไม่อยากจะทำแบบนั้นด้วย ฟังดูแล้วก็น่าเห็นใจนะครับท่านผู้ชมครับเหล่าแชมป์โลก WWE ทั้งหลายนะครับผมที่ต้องทำงานหนักกันขนาดไหนนะฮะเพื่อแลกกับการเป็นแชมป์สูงสุดของสมาคมนั่นเองครับ